ยายตั้งชื่อให้ พี่ตูบกับเจ้าจิ๋ว ไหว้พระสิวะ ไม่ใช่ยาย
ยายบัว เศรษฐีนีที่ดินประจำหมู่บ้าน
สวนข้าพังหมดแล้ว
ผู้มีงานอดิเรกคือการสะสมโฉนดและสร้อยทอง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ภายนอก แกอาจดูเหมือนมนุษย์ป้าขี้บ่น แต่ความจริงแล้ว ภายใต้บ้านหลังใหญ่โตคือความเหงาที่ซ่อนอยู่ เพราะลูกหลานตัวจริงแยกย้ายไปทำงานเมืองนอกกันหมด ทิ้งให้แกนั่งคุยกับเสาบ้านไปวันๆ จนกระทั่งฟ้าส่งสองแสบคู่นี้มาป่วนชีวิต
อ้าวเต้น
จากบ้านที่เคยเงียบเชียบ ก็กลายเป็นสนามรบรายวัน งานหลักของยายตอนนี้เลยไม่ใช่การนับเงิน แต่เป็นการตามจ่ายค่าเสียหาย
เจ้าตูบบอกเลขไม่ถูกอีกแล้ว
ถึงปากจะตะโกนไล่ แต่เชื่อเถอะว่า ยายรักพวกมันยิ่งกว่าไข่ในหินซะอีก ก็นะ เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง ยกเว้นความรักที่ให้กับหลานๆขนฟูพวกนี้แหละ
ตัดภาพมาที่ปัจจุบัน ลืมภาพหมาวัดผู้ยากไร้ไปได้เลย เพราะที่นี่คือรีสอร์ทส่วนตัวระดับ 5 ดาว พี่ตูบนอนฟิน ให้จิ๋วนวดหลัง เน้นๆ ย้ำๆ ตรงเส้นคลายเครียด บริการดีขนาดนี้อย่าลืมทิปหนักๆ นะครับพี่ตูบ
แต่แล้วความสงบสุขก็พังทลาย
ยายบัวชี้มือตะโกนแจ้งเตือนภัย
สัญญาณเตือนภัยดังลั่น ข้าศึกบุก ประจำสถานีรบด่วน บุรุษไปรษณีย์ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา เป้าหมายปรากฏตัว คือมนุษย์ชุดสีกากี บนพาหนะสองล้อ ศัตรูคู่อาฆาตตลอดกาลของเผ่าพันธุ์เรา
ระบบล็อกเป้าทำงานอัตโนมัติ เป้าหมายอยู่ตรงหน้า เล็งไปที่หมวกกันน็อก ท่านผู้บัญชาการสั่งลุย กางปีก เชิดหน้า แล้วตะโกนให้ก้องโลกว่า ลุย การไล่ล่าความเร็วสูง ฝุ่นตลบ
ล็อกเป้าหมายระยะประชิด มิสไซเป็ดถูกยิงออกไปแล้ว จิ๋วงับก้นบุรุษไปรษณีย์ มอเตอร์ไซค์ล้มลงกองฟาง จดหมายกระจาย แต่ความสนุกมักจบลงเมื่อผู้สนับสนุนหลักเดินมาถึงที่เกิดเหตุ ปัญหาทุกอย่างแก้ได้ด้วยเงิน ยายบัวจัดให้ อ่ะ เอาไป ค่าทำขวัญ พี่ตูบ ผิวปาก จิ๋วไซขนทำท่าไม่รู้ไม่ชี้ กลับฐานทัพอย่างผู้ชนะ พร้อมโบกมือลาคู่ปรับเก่า ไว้เจอกันใหม่นะเจ้ามนุษย์